ของไห่ของหน้าของทงของจากธรรมชาติบ่ได้ปลูกบ่ได้เลี้ยงแต่ว่ามันอยู่นำธรรมศาสตร์ เอาแต่ว่าผู้ใดสิหามาได้ บุ้ยแม่เราเลือกกับปู เอางามใหญ่หรืองามน้อย
เอางามใหญ่
เอางามใหญ่มันสิหนีบมือเด้อ ได้หลายจนได้เทลง เทลงแล้วก็สิมานับเด้อบัดเนาะพี่น้อง อืม คือค้อนกับตาค้อนแบตมาแต่เช้าแห้ง
เออมาแต่ตีสามหาก็ได้ขึ้น
หักก็ได้ขึ้น ตีสามอีหลีบ่ เออแล้ววะ โอ้ โอ้ยมีแต่ผู้แบกผู้ค้อน โอ้ยมีแต่จิโปมมื้อนี้ หลายคาโล ร้อยต่อร้อยครับมื้อนี้ จิโปมนะ บ่ฮู้ว่าราคาสิซ้ำกันบ่อันนี้หอยนา หอยโป้หอยปังหอยนาหอยหยังล่ะเว้ยเว้ากันไปพี่น้องเอ้ยหลายชื่อครับแต่ว่าน้ำเราสิเป็นหอยเชอรี่คักๆ พี่น้องเคยเห็นอันนี้บ่ บ้านเฮาบ่ค่อยมีเด้อนี่หมากผีพวนฮึ เออผีพวนผีพวนบ่แม่นผีพวนเด้อหมากผีพวนครับหมากผีพวน <laughs> เมียละหัวขวนข่อย มีแต่หมากทั้งนี้หมากเขือหมากสมหม้อ โอ้มีแต่หมาก เฮ้อ
จังใดคนจังสิไปได้จังไปนี่
จังไหนข่อยสิไปได้แล้ววะ
อืม
เจ้าสิได้ตากฝนไปยังสิไปได้อีแม่ โอ้ย พากันไปลุยตุ่มมาได้ใส่นี่ <laughs> พากันไปลุยตุ่มมาได้ใส่
เขาว่ามันบ่มาว่ะไอเดียมืดวางอยู่เลย
โอ้หลีกเราก่อนพี่น้องเราหนักเราหนัก ไอ้ละพวน
ขายกิโลกิโลขายได้หลายกิโลค่ะ
กิโลร้อยต่อร้อยเช้าจ้ะ
โอ้นึกว่าร้อยต่อร้อย
เอาร้อยต่อร้อยก็เอา
เฮ้อ
เอาแม่มันนี่
เอาย่างไปเรื่อยๆแล้วสิ
มากอนาคายได้แดงในกระตาน่ะเพ่งมาก
มาละสิบบาท
นะมาละสิบบาท
มาเข่งมัดละหา
สิบห้าร้อยได้อยู่บ่
จิรอลอยต่อลอยขั้นต่อขั้นบ่ต่อได้ร้อยเศร้า
ห้าต่อร้อยบ่
มาซื้อของอยู่ตลาดไทยลาวธาตุพนมอย่าลืมต่อ <laughs> อย่าลืมต่อ ถ้าต่อง่ายๆไหมค่ะ
เอาบ่ งามข่อยอันนี้โลด
อย่างคือยิ้มใช่ปะเนี่ย
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียละศูนย์น่ะ
อารมณ์เสียบ่เป็นไหนว่าแต่อยังเงินเสีย คักเนี่ย
อารมณ์เสียแล้วมันก็ศูนย์แหละบัดนี้
ห้วย เป็นยังไง
เห็นเราบอกกล้วยอยู่ทางเลย
ห่วยบ่มี
บ่แม่นดิเพิ่นแบกมาน่ะแหม
จักเพิ่นไปลงใส่
หาบ่เห็นคือกันครับผม
หาบ่เห็น
ไปตรงมาแห้งแล้วบ่ได้เอาหมวกมา
ไข่แล้วบ่ทันได้หนึ่งนะครับไฟแล้วก็ ไฟแล้วก็หมอดล่ะ <laughs> หาคนดังอยู่ ปาดอริยะหรอแท้เนาะอีแม่ ปลาหน้าปลาให้เฮาบ่
นะ
ขายจังใด
ร้อยเจ็ดสิบ
เบิดนี่
แม่น
เบิดนี่ร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบ
มันเป็นร้อยหนึ่ง
บ่แล้วซื้อยังบ่ได้
<laughs> ต่อเราสิดอกพี่น้อง ต่อหยอกมันนี่สิให้เพิ่นให้เฮาก็เอาอีหลีแหล้ว เริ่มมาแล้วแนวสิคำน้อยๆนี่คำหมากคำผู้ ขายเป็นสุดบ่ สุดเท่าใดแม่
อันนี้ห้าบาท
สามบาทเสือโลด เสือโลดสัตว์ สำบายดี โอ้โหโอ้โห บุ้ย เฮ้อออกน้ำก็มี เครื่องขายเครื่องปล่อย เครื่องขายเครื่องปล่อย อุ้ยมาอีกแล้วฝน รู้สึกว่าสิมาแห้งกว่าเก่า
คนในมือตลาดเมื่อไรมันเห็นสิ
แนวขายหลายหลาย
นี่เด้อต่อ
มาตลาดนี้อย่าลืมต่อเด้อ
เด้อ โลสามร้อยแปดสิบจ้า
ข้างนอกนั่น เจ็ดร้อยข้างในเขามาหนึ่งหนึ่งห้าร้อย มานี่เขาได้ก็
สามร้อยแปดสิบ
<laughs> โอ้ย พี่น้อง
มาเอาอีพี่เริ่มยังถือ
<laughs> เบิ่งแม่ค้าไว้มาซื้อน้ำเรา เจ้ามาขายหยัง ขายกบ ใส่เบ็ดหมานเนี่ยกบมาหลาย หากินหมานเนี่ย มีตอมีกบคอยว่ามันญี่ปุ่นเนี่ยมาไกลๆ กบเหรอวะขายจังไหน โลละคือขายเป็นถุง บ่ ขายเป็นโลบ่ทำแม่ ขายเป็นโลโลจักบาทให้ถามเนี่ย ร้อยสาวเอา คือกันนั่นแหละทั้งนอกร้อยหกทั้งในร้อยสาม ราคาบ่ทอกัน ลังเทือไปสัวเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นก็ จังได๋ล่ะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ซื้ออีหลีล่ะเฮาจังสิซื้อทีหลังเฮารอเบิ่งก่อน ราคาบ่เท่ากันพ่อหม่อง <laughs> พี่น้อง นี่ล่ะเหตุผลที่เฮาต้องเลาะก่อน อุ้ยเขาบ่ได้ดอกทางนั้น สิได้ลบ สามสิบบาทแล้ววะ อ๋อ ปลาน้ำโขงครับกำลังขนออกอยู่นี่ ก็เป็นสีสันบรรยากาศตลาดย่ามมื้อเช้าครับตลาดทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีครับตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ ฝนตกคนกันหลายฝนตกคนก็คือคักคือเก่าแม่ค้าก็สู้คนซื้อก็สู้ สู้ขนาดเนาะแม่เนาะ
โดย
โดยเหรอวะมาแต่ใส่
มาแต่ลาว
อันละท่าแขกบ่ โอ้ มาแต่ท่าแขก เขาเจ้าเลือกที่โป่มที่รอเขาเจ้าเลือกยังกันเต็มอยู่แต่ว่าเฮากับไปบ่ได้ เปียกกันละพี่น้องบ่ได้เอาร่มมา ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับในวันที่ฝนตกลินลิน ไม่เท่าเราก็สู้สู้เออผู้สาวมาได้ทางไหนเนาะ สู้เป็นสู้ไม่เท่าหาบไปละพุ่น เราไปหาหมองลงใส่เนาะหันไปทางไหนเนาะ เมื่อเราบ่ไอ้ที่ปมได้แล้วบ่ นี่บ่นับแต่เหืองหัน <laughs> มานับเอาเองพร้อมครับ ตามมาเบิงบรรยากาศบ้านๆเฮามาหาเบิง แนวกินแนวขายอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลของไฮ่ของนาของทงของจากธรรมชาติบ่ได้ปลูกบ่ได้เลี้ยงแต่ว่ามันอยู่นำธรรมชาติ เอาแต่ว่าผู้ใดสิหามาได้ บุ้ยแม่เราเลือกกับปู เอางามใหญ่หรืองามน้อย
เอางำใหญ่
เอางามใหญ่มันสิหนีบมือเด้อ ปีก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 โอ้ลากไปแล้ว เปียกเบิดจักแม่ค้าจักบุซื้อแล้วมื้อนี้เอา เออเปียกเบิดนั่นละ ขายจังไดกระปู เสาห้าเอา คันอยากตากฝนซื้อไปซื้อสามสิบคันอยากอยู่ในโฮมมาซื้อเสาห้า <laughs> ราคาบ่ทอกัน ปาด บรรยากาศในศาลาครับ มีหยังก็เอามาขายบ่ซื้อแนวมากระถินก็ขาย อันนี้จังเป็นหยัง ให้ถามเนี่ยทำไมอันนี้เองหยัง ฮะ คือฮอดีแท้ อืม
ดีแล้วยันมัน
ยานมันเน่าแล้วว่ะ แล้วฮอดีดี ทั่วดินเด้อทั่วดิน ในทั่ว แล้วกวางที่ดินเนาะ โอ้บ่ค่อยได้มาปานใดทางนี้ครับมีหอดบักขามป้อม เข้ามาในอาคารนี่ก็อู้ยสุดยอดเลย หอมเด้หอมผักกระแยงเนี่ยอยู่ไสหนอ จักหอมหยังละหอมผักกระแยงหอมผักอีหินหอม นี่แต่แนวหอม
ฮะ เจ้านี่มันใส่ของเจ้าให้เฮา
อีหยัง
สั่งแต่กันมาซื้อน้ำเจ้านะว่านั่นนั่นนะนี่คือเพียง
อีหยังอะโลซาวบาท
เราว่า
คนเว้าหยอกบ่คอยสิเมาเด้โลซาวบักหอย
ใส่ฮะแน่
<laughs> จิโปมจิรอครับวันนี้หลายหลาย ผักกะยาหากำเศร้ากินกับแกงหน่อไม้
เออแกงหน่อไม้อันนี้อันหอยเนี่ยอันนี้ทงละสามบาท
เฉพาะยางเขามานี่หอมจะกินผักกินหญ้าพี่น้อง อาหารธรรมชาติครับ
เอาไปหาโลโล
นี่บอเราหลากมาบางหันนี่ นี่ได้พูดเก่งๆไหมค่ะ อายันขนาดเลย ตอนนี้เพิ่นเกิดยังบ่ทันได้เปิดเทอมนะครับทางเมืองลาวน่าจะเปิดประมาณวันที่ยี่สิบห้านะผมถามเพิ่นแต่โรงเรียนอาจจะบ่คือกันหรอกมั้ง บุ้ย คือคักแท้ หอยหน้าหอยปังหอยโป้หอยขี้กระต่ายจะเป็นหอยหยังล่ะมันอยู่ไกลเนี่ยบ่เห็นมันดำๆ อันนี้เขาหนึ่งมากหรอบ่ หนึ่งแล้วเรียบร้อยอันนี้สดๆ หอยอันนี้โลเท่าไหร่ครับแม่ค้า โลหกสิบบาทหอยโป้หอยปังหอยขี้กระต่าย หอยนา หลายซื้อ อู้แนวแซ่บเด้นี่กินกับป่นแซ่บแซ่บเด้นี่ หมากส้มหมอ แม่นอยู่วะ
ได้หน่วยทำใจเลือกเอา
ฝนมันบ่ตก <laughs> ฝนมันบ่ตกอยู่ในนี่หัน <laughs> เพิ่นกังโฮมส้นกันอยู่นะอู้ป่านะป่าเถอะ ภูหรือว่าพริกไทย ภู ค้างภูเลยครับเด้อผมว่ามันพริกไทย เอาหอยหอยเทหอยแล้ววะนี่ เทหอยแล้วจ้า ป๊าดดิโถ
เอาเบิดมันสิเท
บุ้ย
มันเทอื่นได้หอยลงเนาะ
จะเป็นหอยอีหยังบุล่ะ
ยกขึ้นรถบ่ มันจะบ่เวนเวินทั่วที่บ่
เท เขาเอิ้นหอยหยัง หอยโข่งบ่ หอยโข่งโลจังได
ห้าสิบบาท
แปดสิบ
ห้าสิบ
โอ้ห้าสิบบาทเอา ราคาบ่ทอกันแต่ละหลัก ผู้หนึ่งขายแปดสิบผู้หนึ่งขายห้าสิบ ข่อยก็สิรอบังกรวันห้าพ่อถือกว่านี้ <laughs> ถ้าเจ้าขายบ่ทอกันเด้อพี่เนาะแต่ว่าผมได้เลาะบังกร เราขายเป็นกล่องเลยปลาก็ได้ไข่วะนี่ แม่นอยู่บ่ ว่าแม่นไข่ดอกขี่มัน
จังว่ามีไข่บ่
กล่องเท่าไหร่
อันนี้กองละร้อยจ้า
กล่องละร้อยซื้อไปต้มสมใส่ผักกระเนียงหอมๆนี่
ไปยังกันแล้ววันนั้นเอาไปเลยเนาะ
มาตลาดนี่เลาะเบิ่งก่อน มาทามพ่อถือกว่าเก่า เปิดเท่าหรอ เห็นหยังกระท่วงบ่ซุแนวอิหยังซาวบาท
บ่มีจะสาบานมีแต่แจ
<laughs> ซาวบาทซาวบาทแล้ววะ
เอาไว้แฮนเดิลเดี๋ยวสิย่างมาเอา
อ่า ผู้บ่าวปลาเบ็ดบ่ จะไปเซเบ็ดบ่คือไปหยัง
อ่าใส่เบ็ด
อาใส่เบ็ดเท่าใดแล้วนี่ของเท่าใด
กองละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโอ้เราไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่กระปูเด้กระปูเท่าใดอ่ะ
ปูก็ห้าสิบบาท
กระปูก็ห้าสิบ
ซื้อซอยดีกว่า
ซื้อซอยเนี่ยไอ้เราก็จะเข้า ไอ้
เก้าบาท
ผักกระแยงก็มี
บางอย่างก็มีกระปูก็มีมะขาม
เขาในอาคารเขาในศาลาแล้วเด้อบาทนี่ ฝนบ่ตกดอกแน่นี่ แต่ว่าคนหันหลายเขาเจ้าหนีฝนมาหนีเบิดล่ะ อุ้ย มักบุ้งบ้านเนาะ แหย่กันจักหน่อย ปกติคนบ่หลายปานนี้เน่นอาคารนี่นะมื้อนี้ฝนมันตก ผู้ใดก็หนีฝนเขามาหนีเบิดบัดนี้ ลูกค้ามาหนีเบิดละละ เขาเจ้าหนีฝนทางนอกกันฝนตก จักหน่อยมีหม่องยางได้นี่
ไป
อุ้ย ยายเฒ่าคือดูไปขืนมาค้ามมาขายแท้
บ่หานี่
อุ้ย
ไปก่อนค่ะพูดน้อยๆส้นพูดน้อยๆเนาะ
ครับผม <laughs> เบียดกันโลดเฮา นี่ได้พูดน้อยๆ ได้หยังมาขาย มะขามน้อยได้ผักกระแยง ได้บักเอิก ไอ้รอบังก่อนเด้อเดี๋ยวสิมาซอยเด้อ ปาด มื้อนี้คนซื้อกับเขาทั้งในคนขายกับเขาทั้งในเบิดทั้งนอกฝนตก
แต่แง่กันยังไปขายกันมา ตกคนละไป
กบน้อย
เก็บแหง
โอ้เขียดบ่นี่
โดยแม่น
ขายจังไหนน้อนี่
ไม่ละสิบบาทฮะ
นี่บ่สิบบาท
อันอันนี้นะ
โอ้อันหนึ่งสิบบาทเอออันนี้น่าจะเป็น
โดยโดยแม่น
สี่สิบห้าสิบบาทครับ
โดย
ประมาณห้าสิบบาท ถ้าเจ้าสิเข้าในเบิดแต่เด้เพราะว่าทั้งนอกมันฝนตก กบน้อยเขียดน้อยบักขามน้อยจิโปมจิรอครับ บักหอยแล้วก็แกะไม้แม่
โดยเก้าบาท
สาวบาท สาวบาทนี่เท่าไหร่ก่อนเงินเรา สิบพัน
พี่พันโดย
สิบพันสาวบาท เงินเราเอาอยู่วะ
เอา
เอาเบอร์สุเอาเบอร์สุยาง เห็นบ่ จังหน่อยเขาเจ้าสิเข้ามานี่เบิดแล้วบัดนี้ฝนตก ขออนุญาตเลาะเบิ่งก่อนเด้ออีแม่เด้อ อุ้ยเกียดออกเขียดนั่นขายน้ำปล่อยน้ำจังหน่อยก็เบิด <laughs> พอได้ม่วนพี่น้องครับพอได้เลาะเบิ่งเพิ่นขายพุ่นน่ะ อุ้ย จะเหมาถุงหนึ่งบ่
ใช่
เขาขายเป็นโลนี่ขายจังไหนแม่
โลละร้อย
โอโลละร้อยเขียดโมบ่เขียดโมคือกบน้อยเขียด
อันนี้คือกบ
เบิ่งจังได้เป็นกบแล้ววะเขียดคักๆทั้งนั้นก็สั้นถุงทั้งนี้ก็สั้นถุง มีแต่ผู้ขายดีๆครับทั้งในมื้อนี้ ขาเขาในวะล่ะ ยิ้มให้นี้ เห็นว่าฝนตกห่ำข่อยก็ได้ มื้อนี้มื้อนี้คนเขาในเบิดเบิ่งทีละคนหลายๆ คนซื้อกับเขาในเบิดเพราะทั้งนอกคนมันตก แม่นอยู่บ่ เดี๋ยวคือบ่ตากฝนคือข่อย <laughs> ตากฝนยังเขาจะว่าพี่บ่าแล้วเหรอวะ อุ้ยหางนก จังไหน ห้าสิบบาทบ่ทันได้ต้ม กินบ่ได้เด้ซะ ว่าสิซื้อไปทับโลด <laughs> ปาด หันไปหันมา ปลาขาวตัวนี้
ปลาขาวน้อยจ้ะ
ปลาขาว ปลาขาวน้อย ยังคือว่ากันมานั่งตากฝน
มันบ่มีบนนัง
คือบ่เอาห่มมากั้ง
ไปถือมาค่ะนะ
ไม่ได้ถือมาซ้ำ
เขียดนะจ้า
ปูเด้อจ้า
กล้วยอัน
กล้วยตานี
กล้วยเจ้านี้ไปหวีเหี่ยวขายจังไหน ร้อยห้าสิบ หวีคือคืออันแบ่ง ขายเบิดนี่ เพิ่นขายเบิดหัน ทางในก็ร้อยห้าสิบเบิดบ่ แบกบ่ได้ดอกเด้อสิบอกอ้ายมาแบกเอาเพิ่นรอหากล้วยตานีอยู่ทางใน กระปูแล้วว่ามันเฮ็ดกินบ่ได้ติพี่น้องเอ้ย มันงามมัน อุ้ยสุดยอดเลยครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับเต็มอาญาเลยมื้อนี้พุ่น พุ่นนะ ขายกันจังซี่เลยมื้อนี้
เดี๋ยวไปนั่งอยู่ในนี่มันว่า
นี่ยายเฒ่านั่งไหนนี่เออมันจังบ่ฝนตก เห็นบอกเขาจะเอาถุงซุปหัวน่ะฝนตก ปลามัดบ่นี่
ตัวเล็กนะ
ปลามัดปลามัด
เอาบ่จ้า
เอาเบิดละกองเท่าไดหั่น
สาวบาท
สามบาทสิบพันสิบพัน กองละสิบพันสามบาท เอาเขาในทำไมเขาในฝนตกคุณละ เขาก็มาแล้วเขาก็พาลูกเรามาผลได้ยังบุญได้กระปูได้จิโปม หลายแนวครับนี่แหละขันมารอย่ามฝนตกมันก็สิวุ่นวายจักหน่อยเด้อพี่น้องนี่แหละคือสีสันของตลาดนัดครับการเข้าไปเขาก็สิเห็นเป็นบรรยากาศแนวนี้ ยังแบกอยู่ว่าได้เศร้าแบกเด้ตั้งแต่เศร้าพุ่น อุ้ยปวดโพอีหลี สิให้เขาไปรอทางในนั่นก็คือ เขาบ่ได้ละผมคิดว่า เพราะว่าคนหลายครับ ต่างคนก็ต่างแหย่ต่างเบียดกันไป ว่าบ่เขาก็สิเขาเบิ่งจักหน่อยเอ้า เขาซอยนี่ เคยเห็นเขาเจ้าเทกับปูป่ะพี่ผ้าเบิง
ฮะ
ผมเห็นกล้วยตานี่แหละวิวีละร้อยห้าสิบเอ้ยเครือละ
อยู่ไสล่ะ อยู่ไส
ทางในไปเดี๋ยวพาไปเอา
เดี๋ยวไปออกห้อง
บ่แบกมาได้ให้ไปแบกเอง
เอ้ยกำลังเต้กับปู
เคยเห็นเขาเจ้าเทปูป่ะปกติเขาจะเทปูนนะ
อันนี้เทปู
อันนี้อันนี้เทปู
โอ้เอาเอาผมเท่แล้วนะ
<laughs>
ไปฝนแห้งแล้วไปก่อนเด้อ มึงก็เราเทปูอยู่ดีละ
สิให้พาไปเอากล้วยตานี่บ่
แม่นอยู่ทางไหน
อันนี้อยู่ในเข้าไปในจะเข้าแล้วบ่
ฮะยัง
ข้างในโค่นของเต็มเลย
เอาไปไปเบิ่งก่อน
ไปก่อนไปก่อนยุดเจียนี่กล้วยตานี่เขาทั้งนี้ก็ได้
แย่นี่ก่อน
แม่นเขานี้เลย ได้บักนาว เขาเจ้าแบกของบ่ท่านมีหมองลงก็มีได้ยังไง ฝนมันตกเขาเจ้าวิบนลงครับ พูดนะ
คนชื่อยังมันมาคนชื่อน่ะ
อีปูบ่นี่
ฝนตก
หัวหอยซั่ว
มันกล้วยตานี่บ่แม่
บ่แม่น
บ่แม่น
บ่ บ่แม่น
เอาละเด้อบ่นี่ เฮาสิได้เห็นบรรยากาศที่แตกต่างแม่ค้าเขาในเบิดแหละ เจ้าย่านฝน คนซื้อกับเขาส้นโฮมคือกัน ไปทางใดน้อนี่ไปทางใดน้อนี่ หมากผู้ อีปูก็มีเด้อทางในเด้อ โอ้หลายแนวอยู่ดอกพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งเอาครับ นี่เขาเจ้าก็สิเขาในหลายเนี่ย บักอื้อบักอื้อ
อยากได้หยังก็บ่ได้รถไปที่ไกล
มาลีอยู่ไหนเบิ่ล่ะฝนตก ตัวต่อตัวต่อแกะให้แล้วเรียบร้อยจิโปมจิรอ โซนในศาลา ร้อยละเก้าสิบ ข้างในขายจิโปมร้อยละเก้าสิบบาทเฮ้อ <laughs> ตัวหนึ่งก็บ่ยอมปล่อยเด้อวันนี้ <laughs> หน่อไม้ต้มเสียบย่างดีเลยแล้วก็เฮ็ดมาดีแท้ ขายเป็นมัดบ่นี่ขายเป็นเขาเอิ้นจังไดเนาะเป็นหนีบบ่ เอิ้นแนวใด เออขายเป็นห้อยห้อยละสาว <laughs> หวายน้อยนี่แล้วปอกแล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นแม่ไว้ฮะ
ขายเจ้าใดเฮ็ดเป็นจุ่มเขาจังไดหั่น
เออห้าสิบบาท
จุ่มละห้าสิบ
เออ
เป็นจักโตนะ
เป็นยังที่บนไหว้ดีครับเว้ย
มักบ่แนวนี่ <laughs> ไอ้ซื้อหยังแล้ววะ เมื่อกี้แหละกระปูด้วยนี่ แมนเบิดนี่เต็มถุงนี่ แมนเบิดกระปูเขาห่มแม่ค้าตากฝนกระสร้าง คุณ บ่มีมองล่องก็มีแม่ค้าเขาในพุ่นเด้ออีแม่ผู้โอ้ยเอื้อยเอื้อแม่ว่าซั่นเห็นแต่หลังเรา เอื้อยเขาในเอื้อยมองว่างมีอยู่ข่อยเห็น <laughs> สี่เป่าแม่ค้า เปียกแล้วล่ะ ไป พี่น้อง เฮาสิได้เมื่อ ไปละเด้อบัดนี้ พุ่นน่ะเดี๋ยวมันโพดครับ แนวขายมัน อาด หักบ่ เต็มอัญะ มากูเถื่อบ่เคยเห็นแล้วข่างจะเถื่อแล้วข่างให้เบิ่งเบิ่งก่อนนะ <laughs> ข่างแล้ว ผู้สาวทั้งนี้เมื่อเนี่ยล่ะบ่นี้ฮะเนี่ยเมื่ออยู่ตากฝนคือเก่ากล้วยตานี่เมื่อบ่กล้วยตานี่
หอยนี่มาเหมา
บ่มี
หา
กล้วยตานี่บ่มีแล้ววะ
แล้วนี่บอกเจ้าก็มาเหมามันหมดแล้วก็
ข้อยอยากได้กล้วยตานี่ อยากได้กล้วยตานี่
โอ้ยคอยขายไปแล้วครับมา
บุ้ย
สั่งแล้วค่ะมันละได้บ่มันไปตลาด
โลละสี่ร้อยโลละห้าร้อยบ่ทอกันครับ เห็นบ่แต่ละอย่างบ่ทอกันแต่ว่าเฮาเปียกกันล่ะพี่น้องเอ้ย เปียกเอาโสเปียก <laughs> เปียกละ
ที่รอร้อยละเท่าไหร่น่ะ
ที่รอมื้อนี้ร้อยละเก้าสิบครับร้อยละเก้าสิบร้อยต่อร้อยก็มี สาธุอยู่ดีมีแฮง พี่น้องสุขุสุขคนครับไปแล้ว เบิ่งป่าเขาเจ้า เฮาก็ไปแบบฟ้าวๆจังหน่อย ปลาครับพุ่นนะเดี๋ยวมาส่งนี่นี่ ทั้งส่งทั้งมารับ ตลาดไทยลาวธาตุพนมพี่น้อง เขาเปียกเลย ก็เล่นกล้องกันสิฝนบังอีกหน่อย ฝนกับบังฝนกับตกลมก็บ่ได้เอามา เออมื้อนี้ คักคัก ไปแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับ